สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ท่านใดคิดถึงลีโออูบ้างเอ่ยนะคะตอนนี้ก็กำลังจะมีผลงานภาพยนตร์นะคะออกมาในวันที่แปดสิงหาคมนี้ละค่ะน่าจะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามกันนะคะว่าจะดูกันได้ที่แอปไหนอะไรยังไงก็ต้องคงปกติแล้วเสียเงินนะคะสำหรับสำหรับภาพยนตร์ movie ออนออนไลน์นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะชื่อว่า Dongji Island ค่ะเกาะตงจีนะคะแหมแค่ชื่อก็มีความรู้สึกว่าจะต้องเกิดขึ้นในสมัยโบราณโบราณแล้วล่ะแล้วก็ที่สำคัญพอเห็นอู่เลยตกกระจายเลยเพื่อนๆค่ะดำปึ๊ดเลยนะคะ ทาตัวดำตัวเป็นสีแทนเลยแล้วก็แน่นอนเรื่องนี้ก็ฟิตร่างกายมาอย่างดีนะคะกล้ามเนื้อก็ปวดปูนไปเขาเรียกว่าอะไรดีอะมีความพร้อมมากที่จะโชว์กล้ามนะคะก็ได้เห็นแบบเออตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะศีรษะก็จะเป็นผมหยิกๆเหมือนชาวแบบชาวเลในสมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ความรู้สึกแบบนั้นเลยนะคะปีนี้ก็อู่เล่ยกำลังจะเข้าสู่วัยยี่สิบหกปีใช่ไหมคะก็ถือได้ว่ายังอ่อนอยู่เลยคำว่าอายุนะคะคืออ่อนแล้วก็หน้าตาก็อ่อนด้วยแต่ว่าความสามารถนั้นไม่ได้อ่อนเท่าจำนวนปีที่เกิดนะคะถือได้ว่ามีความปังมากๆโดยเฉพาะปีสองปีที่ผ่านมาก็ก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์อย่างภาคภูมิใจแล้วก็ทำงานเบื้องหลังด้วยอะไรด้วยนะคะเป็น เด็กที่โตมานะคะเป็นศิลปินที่แบบโตตั้งแต่เด็กในวงการบันเทิงเลยเพราะฉะนั้นเป็นคนที่แบบรู้รู้ทางได้ดีว่าจะอยู่แบบยังไงอยู่เป็นอยู่เป็นในวงการบันเทิงนั่นเองนะคะก็เรามาดูกันนะคะว่าคุณอู๋เลยนั้นเนี่ยดูภาพประกอบเลยค่ะเขานะเป็นคนที่แบบมีแฟนๆรักเขาเยอะนะคะจากที่เริ่มจากเป็นน้องชายแห่งชาติมาเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้เป็นหลัวแห่งชาติไปแล้วนะคะใครๆก็อยากได้ไปเป็นแบบเออไปเป็นสามีเป็นเหล่ากงอะไรก็ว่าไปค่ะ <laughs> ก็เป็นคนที่ไม่หยุดยั้งกับบทบาทของตัวเองนะคะหาบทบาทแปลกๆใหม่ๆเล่นนะคะในตอนนี้พวกเราก็จะได้เห็นเขาว่าเขาไม่ใช่เด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้วนะเขาสามารถที่จะรับบทบาทที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็สามารถตีความอารมณ์ที่ซับซ้อนได้อีกด้วยนะคะการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะก็ไม่เพียงแต่เป็นสิ่งที่เหมือนกับแบบบทบาทใหม่เนี่ยเขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนแล้วก็ยิ่งต้องทาตัวให้ดำๆนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นข้อพิสูจน์ว่าเขาก็แสวงหา หนทางอื่นๆที่มันมีความแปลกแหวกแนวกับบทที่เขาเคยรับมาแล้วก็อย่างนี้แหละค่ะมักจะนำไปสู่ความเป็นเลิศทางสายอาชีพได้นะคะความเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วก็ความทุ่มเทของลีโออูนั้นนะคะในบทบาทแต่ละบทบาทนั้นก็สมควรได้รับการยกย่องนะคะก็เต็มที่ทุกเรื่องค่ะเพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้เป็นแค่ไอดอลบนหน้าจอเท่านั้นแต่ว่ายังทุ่มเทอย่างเต็มที่เลยนะคะเพื่อให้ แบบคนอินให้ได้นะคะ ไปสัมผัสจิตวิญญาณของตัวละครแต่ละตัวที่เขาเล่นเลยค่ะสำหรับเรื่องใหม่นี้นะคะ เขาก็เตรียมการตัวเองมาอย่างเข้มข้นเช่นเดียวกันนะคะ ก็วงในเนาะที่เขาแจ้งข่าวออกมาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเขาก็บอกว่าตั้งแต่การอ่านบทไปจนถึงการวิเคราะห์ตัวละครนะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงทัศนคติอันเคร่งครัดนะคะของลีโอเป็นอย่างมากค่ะ ความเป็นมืออาชีพก็ทำให้การแสดงของเขานั้นก้าวสู่จุดสูงสุดอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ในหลายๆครั้งเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้ชมรู้สึกได้ถึงความจริงใจ แล้วก็ผลงานมันออกมาเปี่ยมไปด้วยพลังค่ะ ว่ากันอย่างนั้นเลย <laughs> แหมชมลีโอแล้วก็ขนลุกไปด้วยนะคะ เอาละค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผลงานชิ้นนี้ก็ยังโดดเด่นทางด้านโครงสร้างของการเล่าเรื่อง แล้วก็การออกแบบฉากนะคะ ผู้กำกับแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ได้ทุ่มเทความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ผลงานนั้นออกมาอย่างสมบูรณ์แบบในทุกขั้นตอนค่ะในฐานะของสมาชิกคนสำคัญของทีมนะคะ ลีโอนี่ก็ใช้น้ำเสียงแล้วก็ภาพลักษณ์ของเขาเองเลยในเรื่องนี้พากย์เองด้วย เพื่อเติมพลังอันเป็นเอกลักษณ์ให้กับเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ท้าทายอีกโปรเจกต์หนึ่ง ซึ่งถ่ายทำอะไรเสร็จไปเรียบร้อยกำลังจะออนแอร์ในเดือนสิงหาคมนี้แล้วนะคะ น่าจะเป็น แปด เดือนแปดเนาะ เลขแปดมันเป็นเลขดีของจีนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอดูความแข็งแกร่งแล้วก็ดูคุณค่าของผลงานนี้ด้วยเนาะก็วัดมูลค่าละกันด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องให้กำลังใจลีโออูด้วยนะคะ แน่นอนว่าความสำเร็จทั้งหมดก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เพราะว่าเขาก็ทุ่มเทแล้วก็ฝึกฝนทักษะการแสดงนะคะ แล้วก็ทำงานอย่างหนักมาหลายหลายปีแล้วเพื่อขยายนะคะ อาชีพการแสดงของเขาไปค่ะ จากไอดอลนะคะ วัยรุ่นแรกๆเลยนะคะ เด็กๆสู่กลุ่มเฉพาะทางในปัจจุบันแล้วก็ต้องเผชิญกับบททดสอบมากมายเลยนะคะ แต่ว่าทุกอุปสรรคก็ทำให้ลีโอของพวกเรานั้นมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น แล้วก็เขากล้าที่จะเผชิญกับความท้าทาย แล้วก็มีจิตวิญญาณที่ไม่ย่อท้อนะคะ ซึ่งก็ทำให้เขาสามารถที่จะทะลุเพดานที่มันเรียกได้ว่าอาจจะเป็นขีดจำกัดอะไรเงี้ย คือเขายังไม่มีขีดจำกัดเลยนะคะ เขาไปได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถือได้ว่าเป็นวัยดีที่จะลุย แล้วก็เรียกว่าเขาประสบความสำเร็จได้รับการยอมรับ แล้วก็ได้รับคำชื่นชมอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เบื้องหลังนะคะ เรื่องราวนี้ก็ไม่สามารถจะมองข้ามความพยายาม แล้วก็ความมุ่งมั่นของนักแสดงไปได้เลย แล้วก็เขายุ่งอยู่กับการซ้อม แล้วก็การถ่ายทำทุกวันทุกวันเลยนะคะ แล้วก็เรียนรู้ทักษะใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกาะก็ต้องไปใช้ชีวิตนะคะ อยู่แบบในให้ที่มีน้ำทะเลอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นการขัดเกลาบทหรือว่าการออกกำลังกายให้ดูกล้ามเนื้อเขานะคะ ลีนมากแล้วก็แบบดูแล้วแน่นๆแข็งๆไปทั้งล่างเลยค่ะ เขามักจะทุ่มเทอย่างเต็มที่นะคะ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เขานั้นยืนหยัดนะคะ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมในวงการบันเทิงที่มีการแข่งขันสูงนะคะ แล้วก็พยายามสร้างสรรค์ผลงานอันยอดเยี่ยมนะคะ ได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ในทางกลับกันนะคะ มาดูทัศนคติของ เอ่ออู่เล่ยกันบ้างนะคะ คือนิสัยของลีโออู่นั้นนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการก็แบบรักเขานะคะ มีความจริงใจมาก แล้วก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนสุดๆเลยนะคะ ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่นี้แทบจะโค้งตัวไปครึ่งหนึ่งนะคะ <laughs> โค้งตัวไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เรียกได้ว่าเหมือนกับเจอครูบาอาจารย์ทุกคนสำหรับผู้อาวุโสในวงการนะคะ แล้วก็มักจะมีความสื่อสารเน้นย้ำกับแฟนๆอยู่เสมอเลย มีการเคลื่อนไหวบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอยู่เป็นประจำนะคะ แล้วก็แบ่งปันเรื่องราวชีวิตประจำวัน แล้วก็ความก้าวหน้าในการทำงานผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะสิ่งนี้มันดีเนาะ ก็จะได้ใกล้ชิดกับแฟนๆของเขามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็งานสาธารณะงานการกุศลอะไรก็ไปค่ะ ก็มีกำหนดการอะไรบอกไว้มากมาย แล้วก็มีเสียงเชียร์จากผู้ชมนะคะ คนไทยเองก็รักนะคะ ลีโอเยอะมาก แล้วก็ได้ข่าวแว่วๆว่างานไอ้เว่ยโป๋ในปีนี้นะคะ ซึ่งเป็นเว่ยโป๋ในเวอร์ชั่นที่มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันที่ประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะมีลีโอด้วยมาอีกหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปตามโผเนาะที่เป็นข่าวลือก็คือเจ้ารู้สึกก็จะมาด้วยว้าย <laughs> ก็จะเป็นคู่ขวัญนะคะ ก็บอกแล้วว่าเรื่องดาราจากรักนิรันดร์นะก็ดังไปทั่วเอเชียเลยนะคะ แล้วคราวนี้ก็ถ้าเกิดได้มาปรากฏตัวในเวทีในวันเดียวกันก็ยิ่งจะดีมากๆเลยสำหรับลีโอแล้วก็เจ้ารู้สึกนะคะ โดยเฉพาะน้องเจ้ารู้สึกก็ต้องแบบให้กำลังใจน้องมากนิดนึง เพราะว่าเป็นการกลับมาหลังจากการฟื้นตัวของน้องด้วยนะคะ ก็มาเมืองไทยจ้า ก็ขอให้แบบได้มาไหลนะคะ สวยๆ แล้วก็ได้กำลังใจดีๆจากผสไทยนะคะ ผสพี่สาวไทยไปเยอะๆนะคะอ้าวกลับมาที่ลีโอก่อนนะคะ ยังไม่จบ <laughs> การเติบโตและการเปลี่ยนแปลงนะคะของลีโอของพวกเราเนี่ยก็คือมันยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดแน่นอน ยังมีอีกหลายๆบทบาทนะคะ ซึ่งซึ่งลีโอเองก็อยากจะทดทดลองที่จะแสดงด้วย แล้วก็คำว่าทดลองที่จะแสดงก็คือถ้ามีโอกาสเนาะได้บทแปลกๆใหม่ๆ แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับอายุด้วย บางบางบทมันก็ต้องเขาเรียกว่าบทวัยกลางคนก็ต้องรอไปก่อนเนาะ อย่างอย่างลีโอเพิ่งจะ ยี่สิบหก ไม่ต้องรีบนะจ๊ะ เออเล่นบทที่มันมีความอาจจะท้าทายตัวเองไปก่อน แล้วก็บทที่ตัวเองมีความสามารถที่จะเลือกได้ก็เลือกไปก่อนจะได้มาสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับคนที่รอดูนะคะ เอาล่ะค่ะ ก็ถือได้ว่าร่วมส่งกำลังใจนะคะ ให้กับอนาคตของลีโอไปพร้อมๆกันนะคะ ทีนี้เรามาดูเนื้อเรื่องกันก่อนค่ะ ไอ้ movie นะคะ เรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอะไรย้อนไปนะคะ เก่าแก่ค่ะใน หนึ่งเก้าเก้าสอง เนาะปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะคะ มีเรือบรรทุกเชลยศึกชาวอังกฤษกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คนค่ะ มาอยู่บนเรือแบบบรรทุกบรรทุกสินค้าญี่ปุ่นนะคะ ลิสบอนมาลุนี่ก็ถูกเรือดำน้ำของสหรัฐนะคะ โจมตีด้วยตอร์ปิโด ในน่านน้ำใกล้หมู่เกาะที่โจซานนะคะ ทำให้ชาวประมงนะคะ ชาวตงจีที่อยู่ใกล้เคียงอะค่ะ ก็ได้ไปเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเหลือชีวิตของทหารอังกฤษ ช่วยได้ประมาณสามร้อยนายแล้วก็ปกป้องช่วยเหลือชาวอังกฤษก็คือมีความสัมพันธ์อันดีด้วยนะคะระหว่างการค้นหาแล้วก็การช่วยเหลือครั้งใหญ่เนี่ยก็เรียกได้ว่ากองกำลังญี่ปุ่นนะคะก็มาอะไรก็เขาเรียกว่า <laughs> มันจะเป็นการเชื่อมสัมพันธ์หรือมันจะเป็นการ เป็นการแสดงออกให้เห็นถึงว่าประเทศจีนมีน้ำใจแต่ว่าใครบ้างที่พยายามจะขัดขวางอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องรอดูในมูฟวี่อีกทีหนึ่งนะคะเหตุการณ์นี้ก็รู้จักกันในชื่อของเหตุการณ์ลิสบอนมาลุที่จมลงนั่นเองนะคะก็ต้องรอดูแล้วกันแต่จริงแอดหวานน่ะไม่ใช่แนวนี้เพื่อนๆค่ะไม่ค่อยแบบ <laughs> ไม่ค่อยถนัดนะคะแนวที่ที่ต้องมีเรื่องราวของโศกนาฏกรรมอะไรมากมายขนาดนี้แต่ว่าเรื่องนี้ก็คงจะสะท้อนให้เห็นถึงจิตใจของความเป็นเพื่อนร่วมโลกนะคะมนุษยธรรมแล้วมันก็มีเรื่องราวของอังกฤษมีของสหรัฐแล้วก็มีญี่ปุ่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะซึ่งแน่นอนชาวจีนก็เป็นผู้ที่มีน้ำใจเออเขาก็ต้องการจะ present เนาะอืมแล้วก็พวกเขาก็มีประวัติศาสตร์มาด้วยกันช่วยเช่นเดียวกัน <laughs> เนาะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่พวกเราจะได้ดูผ่านภาพยนตร์แล้วกันนะคะเออแล้วก็มีหลายๆท่านเลยชอบมาถามแอดวานว่าตกลงแล้วความสัมพันธ์ของลีโออูกับเจ้าลู่ซืออ่ะเออมีการประกาศจริงหรือเปล่าว่าเป็นแฟนกันไม่จริงเพื่อนๆไปเอาอะไรมาไม่ได้นะ <laughs> มันจะมันจะออกมาอย่างนี้ได้ยังไงดูอายุของทั้งคู่ก่อนแล้วก็ตอนนี้ต่างคนก็ต่างแหมลุยก็คือลุยเพื่ออนาคตของตัวเองอยู่นะคะดูลีโอก่อนเอาตอนไหนว่างคะจะมีจะมีเวลามาประกาศความสัมพันธ์อะไรไม่หรอกโอ้ยรุ่นนี้ลีโอเองเขาก็อยู่ในวงการมานานนะคะเจ้ารู้สึกเองก็อยู่ในวงการมานานเพราะฉะนั้นน้องๆแบบเขารู้ดีว่าการอยู่ในวงการมันจะต้องทำตัวอย่างไรนะคะมันจะต้องโฟกัสไปที่อะไรก่อนในช่วงของวัยนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปเป็นห่วงเขาเอาอย่างนี้ดีกว่าเราก็จิ้นจิ้นกับแบบเวลาที่เขาเล่นละครกับอย่างเช่นเจ้ารู้สึกก็กับพระเอกคนไหนแล้วก็จิ้นไปก่อนนะคะลีโออูเล่นกับนางเอกคนไหนก็จิ้นไปก่อนจิ้นไปเรื่อยๆมีอารมณ์ร่วมไปแต่ว่าก็ไม่ต้องไปหมกมุ่นที่จะมาให้พวกเขาเป็นแฟนกันจริงๆนะคะโลกของมายาเนี่ยหน้ากล้องกับหลังกล้องอ่ะมันไม่เหมือนกันหรอกเออก็อย่าไปหมกมุ่นจนกระทั่งแบบจินตนาการแล้วก็พูดออกมาจนกระทั่งมันเป็นข่าวลือไปนะอันนี้ก็ไม่ดีนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยแล้วก็รอดูว่าเอ่องานเว่ยป๋อนะคะในเดือนสิงหาคมนี้จะมาจริงไหมสำหรับเจ้าลู่ซือกับลีโอนะคะในเวทีเดียวกันโอ้ยตื่นเต้นค่ะ <laughs> โอ้ยแอดหวานไม่ได้ไปหรอกเพื่อนๆค่ะก็อยู่ที่นี่เดี๋ยวดู feed เอานะคะเว่ยป๋อบ้างอะไรบ้างก็จะ feed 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 ติ๊กต็อกบ้างโน่นนี่นะคะรับรองได้ว่าก็ไม่พลาดเช่นเดียวกันจะมาอัปเดตแล้วก็มีหลายๆท่านมาด้วยเนาะก็เป็นดาราที่พวกเราชื่นชอบใช่ไหมล่ะเอาละค่ะให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ